สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2564 เรามาถึงชาวราศีตุลแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายน มาดูนะคะว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหม ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพเอาไว้หารายได้เสริมมาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวงค่าเรียนถูกมากค่ะสามารถเรียนได้ตลอดชีพเลยนะคะหรือจะเข้าไปหาใน Shopee ก็ได้นะคะ ศาสตร์มหัศจรรย์ขออภัยค่ะศาสตร์ลูกเต๋าออราเคิลออนไลน์นะคะ เอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีตุลนะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้การงานของคุณ จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะการงานชาวราศีตุล มือถือสากปากถือศีลทีนี้เรามาให้ไพ่คำโหราช่วยขยายนะคะว่าการงานจะเป็นไปในทิศทางไหน มหาทาสานะคะ มือถือสากปากถือศีลก็บ่งบอกแล้วนะคะว่าการงานของชาวราศีตุลในที่นี้คุณอาจจะเจอคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้นะคะอาจที่จะเข้ามาโดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวต้องระมัดระวังเลยนะคะว่า คุณอาจที่จะเจอคนเนี่ยเข้ามาพูดดีทำเป็นพูดดีให้เราไว้เนื้อเชื่อใจแล้วอาจที่จะ มาร่วมทำธุรกิจ หรือมาซื้อของกับคุณแล้ว อาจจะชักดาบคุณได้นะคะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังแล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับชาวราศีตุลการงานของคุณถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเองนะคะคุณก็ต้องระมัดระวังเรื่องลูกน้องบริวารด้วยทาสาบ่งบอกถึงว่าลูกน้องบริวารไว้วางใจไม่ได้นะคะจะสร้างความยุ่งยากสร้างความลำบากให้กับคุณนะคะเพราะฉะนั้นนะลูกน้องอาจที่จะกลายเป็นว่ามือถือสากปากถือศีลต่อหน้าเราเขาดีแต่ลับหลังเขาอาจที่จะ มีการตุกติกเกิดขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีตุลใครที่ไว้วางใจลูกน้องก็ต้องให้ระวังหน่อยนะคะเพราะในช่วงนี้บอกตรงเลยว่า มันเป็นช่วงของการที่วิกฤตขนาดนี้นะคะ บางทีลูกน้องที่เคยดีมาตลอด เขาอาจจะเปลี่ยนนิสัยไปก็ได้จากภาวะเศรษฐกิจที่มันย่ำแย่นะคะ โดยที่บางทีภาวะมันพาไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนมากจนเกินไปนะคะสำหรับชาวราศีตุลแต่สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะ เป็นลูกน้องเขาในที่นี้ก็ต้องให้ระวังเพื่อนร่วมงานนะคะ อาจที่จะทำร้ายเราด้วยคำพูดคำจาที่พูดจาดีกับเรา แต่อาจที่จะเอาเราไปใส่ร้ายให้เจ้านาย หรือให้หัวหน้างานเราเขาไม่ชอบเราได้ เพราะฉะนั้นเราอาจที่จะต้องเจอปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลให้ระมัดระวังตัวเกี่ยวกับเรื่องทำงานให้มากๆ มาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ การเงินชาวราศีตุลในที่นี้ <coughs> ปองดองในที่นี้ก็ถือว่ายังดีอยู่นะ นี้เรามาดูไพ่คำโหราขยายว่าเขาจะบอกว่าอย่างไรนะคะ มหาอุปถัมภ์ โชคดีนะคะสำหรับชาวราศีตุลเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ปองดองในที่นี้เรียกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนต่อให้คุณเดือดร้อน คุณก็ไม่ถึงขั้นที่จะเรียกว่าเงินขาดมือนะคะเงินไม่ขาดมือเพราะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณอยู่บอกได้เลยว่าให้ทำตัวน่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้หยวนหยวนย่อมย่อมกับทุกสิ่งบอกได้เลยว่าเขาเอ็นดูคุณและส่งเสริมคุณนะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องความรักบ้าง ความรักสำหรับชาวราศีตุลคนโสดมาดูกันบ้างนะคะว่าเป็นอย่างไร คนโสดในที่นี้นะคะ คนโสดในที่นี้บีบใจขนาดนี้น่าจะคงจะต้องโสดต่อไปมาให้ไพ่คำโหราขยายอนิจจังขึ้นมาว่าอนิจจัง เพราะฉะนั้นความรักของคนโสดที่จะเข้ามามันเป็นความรักที่ยังไม่แน่นอน หรือเราอาจจะไปเจอกับคนที่เขาเคยอกหักผิดหวังมา แล้วเขาก็จะเกิดความระแวงกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นอาจที่จะเข้ามาแค่ช่วงระยะแรกๆแล้วก็มาทำให้เราเสียอกเสียใจแล้วก็จากไปได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีตุลใครที่โสดครองโสดต่อไปก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งไปทำให้ตัวเราเองต้องเจ็บช้ำน้ำใจเลยนะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องของความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในที่นี้นะคะ ปั้นดินให้เป็นดาวนะ มาดูไพ่คำโหราขยายหน่อยสิว่าเขาจะขยายว่ายังไง ดาวพฤหัสเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ ชาวราศีตุลเองในที่นี้ความรักของคุณ ปั้นดินให้เป็นดาว ในที่นี้ก็ไม่ได้ถือว่าความรักกำลังมีอุปสรรค แต่ความรักอาจที่จะ ต้องมีแสดงความซื่อสัตย์นะคะ ให้คู่ครองได้เห็น มันอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างหรือการกระทำบางอย่างที่มันเป็นการที่ฝืนความรู้สึกของคุณอาจจะทำยากสักนิดนึงแต่ถ้าคุณทำได้บอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งคู่ครองของคุณเขาจะไว้วางใจคุณมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีตุลเองเนี่ยอาจจะถูกมองในแง่ลบมาแต่ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงและทำพฤติกรรมที่ดีขึ้นนะคะมันก็จะกลายเป็นว่าเขาจะไว้วางใจไว้เนื้อเชื่อใจคุณไว้วางใจคุณแล้วก็อาจที่จะส่งผลทำให้การเปลี่ยนแปลงของคุณในครั้งนี้ ทำให้ผู้ใหญ่มองคุณดีมากขึ้นกว่าเดิมรักคุณมากขึ้นกว่าเดิมคู่ครองคุณจะไว้ใจคุณได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพสำหรับชาวราศีตุลกันบ้าง สุขภาพชาวราศีตุลเดี๋ยวให้ไพ่คำโหราขยายนิดนึงนะคะพระเกตนะเพราะฉะนั้นสุขภาพของชาวราศีตุลเองจริงๆแล้วเนี่ยให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางหรือการขับรถขับลานะคะคุณอาจที่จะขับรถเร็วเกินไปไหมนะคะหรือว่าอาจที่จะบางทีอ่ะ มันเป็นช่วงจังหวะชีวิตนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ขับรถรอบคอบขับรถดีมาตลอดแต่ในที่นี้ก็ต้องระมัดระวังชาวราศีตุลเองไม่ได้มีเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพโดยทั่วไปแต่ให้ระวังเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนะคะการเดินทางหรือขับรถขับลาอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะคะ จากการที่เรียกว่าบางทีมันอาจจะเป็นกรรมเก่าของเรานะคะที่เราเคยทำอะไรไว้แล้วตามมานะคะมันก็ให้ชาวราศีตุลแก้เคล็ดสักนิดนึงนะคะคุณควรที่จะไปทำบุญโลงศพ นะคะเผื่อชีวิตคุณจะดีขึ้นมากกว่าเดิมนะทำบุญโลงศพแล้วอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะทีนี้มาดูถึงว่า โชคลาภชาวราศีตุลจะมีไหมในช่วงของเดือนกันยายนนี้นะคะ โชคลาภในที่นี้มองว่าไม่มีนะคะโชคลาภไม่มีมีแต่ ถ้าถึงมีก็จะมีแต่เรื่องเสียเงินอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นโชคลาภอาจจะไม่มีแต่สำหรับชาวราศีตุลบางคนนะคะบางคนที่เขาอาจที่จะ มีเกณฑ์ของการเสี่ยงโชคได้ก็จะต้องเป็นเลขเก่าๆเลขเดิมๆนะเลขเก่าเลขเดิมที่คุณเคยเล่นไปแล้วเลขที่คุณคุ้นเคยแล้วคุณคิดจะทิ้งอ่ะมันจะกลับมานะคะแต่ว่ามองได้นะมองว่าน่าจะถ้าจะมีก็ได้น้อยหรือบางทีอาจจะเป็นเลขของ คนในครอบครัวหรือคนในบ้านหรือว่า ถ้าใครมีลูกน้องอาจจะซื้ออายุของลูกน้องก็ได้นะคะ ก็อาจจะลูกน้องให้โชคตรงนี้ก็ได้แต่ว่าอย่าซื้อเยอะนะเพราะคุณไม่มีโชคลาภมากมายมีแค่เพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะสำหรับชาวราศีตุลนะคะก็จบคำพยากรณ์แล้วนะคะพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ